พี่ก๊อฟจ๋าหนูอนุขออนุญาตถามเลยละกันค่ะกับค่ายเก่าเราจบสวยไหมคะ
จ๋า ครับ รักกันดีครับจริงๆพี่มอยก็ส่งดอกไม้มาเมื่อวานพี่มอยก็อวยพรนะครับแล้วก็พี่ออนเองก็อวยพรนะครับพี่บอลเองก็คงเป็นกำลังใจให้อยู่ครับ
อืม ค่ะ
อืมเรามีการคุยกันก่อนหน้าที่จะ มีการทำค่ายเป็นของตัวเอง
<laughs> เอาจริงๆแล้วเอาจริงแล้วค่ายนี้จริงๆเนี่ยตอนที่ต้นคิดคิดเลยว่าจะทำกับกับกับที่วัดดดัก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าด้วยด้วยคุยกันไปคุยกันมาแล้วเราก็คิดว่า แล้วก็พี่เขาก็รู้สึกว่าเราน่าจะทำเองน่าจะเหมาะกว่า ก็เลยเผอิญว่าเป็นอยู่ในช่วงหมดสัญญาพอดีด้วยก็
อืม
ค่ะ
เลยขออนุญาตพี่เขาออกมาทำเองครับ
แสดงว่าเขาก็รับรู้ว่าเราออกมาเราก็ต้องตั้งค่ายเอง
รับรู้ครับรับรู้คนพอเราจะไปเนี่ยคนแรกที่ไปลาเลยคือเดอะทอยเพราะว่า เพราะว่าตอนที่เราเราไปที่นั่นเราเราเราทอยเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็มีการเข้าไปล่ำไปลาน้องเช่นเดียวกันครับ
รวมอยู่กับ What the Duck นานเท่าไหร่คะ
สามปีครับ
อืม
ครับ
เป็นยังไง
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะสามปี
สามปีนั้นเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตครับแล้วก็พี่มอยพี่มอยเป็นผู้บริหารที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากอยากอยากเป็นผู้ใหญ่อย่างพี่เขาพี่เขาเป็นพี่เขานำทางการทำธุรกิจด้วยด้วยจิตใจที่ดีนะครับก็ผมอยากโตเป็นเหมือนเป็นเหมือนพี่มอยแล้วก็ให้ให้ทุกอย่างให้ประสบการณ์ให้ให้วิธีคิดวิธีทำงานให้ผมเห็นครับ
กับการที่แบบมาเป็นแบบผู้บริหารมันปรับตัวเยอะไหมครับพี่
ตอนนี้ผมแทบจะเรียกว่าไม่เป็นเลยต้องมีคนเดียวครับผมเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรทุกอย่างผมถึงต้องครั้งแรกที่ผมคิดจะทำเลยผมรู้แต่ว่าผมทำเพลงเป็น
อืม
แต่เรื่องทำธุรกิจเนี่ยผมรู้ว่าหลุยหลุยอ่ะเขาเขาเคยอยู่กับยับมาก่อนแล้วก็ผมก็เลยผมก็เลยชวนหลุย
ค่ะ
ว่าช่วยมาช่วยดูเรื่อง part ธุรกิจให้พี่หน่อย
อืม
อย่างวันนี้ทำค่ายเพลงมันมีความเสี่ยงสูงไหมครับด้วยความที่
เอ่ อ
สถานการณ์เองอะไรเอง
จริงๆจริงๆจะเรียกได้ว่าอ่าการทำอุตสาหกรรมเพลงง่ายขึ้นแล้วกันแล้วก็ทุกๆคนก็ก็สามารถที่จะเป็นศิลปินจากที่บ้านได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถามว่า ความเสี่ยงสูงไหมมันก็มันก็เสี่ยงเสี่ยงสูงเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็มีเราก็จะเห็นค่ายน้องใหม่ออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในศักยภาพของทีมงานอะไรเงี้ยครับว่าว่าเราน่าจะน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในตลาด
ค่ะ
ครับ
ด้วยรูปแบบที่มันของวงการเพลงที่มันเปลี่ยนไปประประจวบกับโควิดพอดีที่แบบมันอาจจะขายโชว์ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันปรับยังไงบ้างพี่
ก็ก็ต้องปรับกันไปครับ คือเราก็มันก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยหรือว่าการขายคอนเสิร์ตในไลฟ์ต่างๆหรือเราก็ต้องหาวิธีการ ที่มันเป็นรูปแบบใหม่ๆให้มันเข้ากับปัจจุบันครับที่จะพาค่ายมันเดินหน้าไปได้อะไรเงี้ย
อย่างปีนี้ตั้งเป้าว่าเอาสักกี่เบอร์ดีครับ
ปีนี้เราก็น่าจะมีสักหกเจ็ดเบอร์ที่เห็นเห็นแน่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับที่ที่ยังคุยคุยกันอยู่ก็จะมี มีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า พอเป็นพอหลายหลายหลายศิลปินทั้งเก่าใหม่อะไรเงี้ยพอรู้ว่าพี่กอล์ฟเขาจะเปิดค่ายเองอ่ะเขาก็สนใจที่จะทำงานด้วยกันกับพี่กอล์ฟเยอะมาก
ครับตอนนี้ก็มีเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
กำลังคุย
อย่างพี่ก๊อฟเองก็คือมีแบบทาบทามใครในวงการไหมพี่ที่อยากอยากดึงมา
ดึงดึงคนในวงการมาเยอะแยะ
คุยอยู่คุยอยู่สองคนตอนนี้ณขณะนี้ที่คิดว่าอยากอยากให้มาอยู่กับเราแต่ว่าขอเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีครับขอขอขอไป
อืมค่ะ อืม
ขอคุยก่อน
สักแป๊บนึง
จะว้าวเลยไหมครับพี่
โอ้รับประกันว่าว้าวแน่และที่สำคัญคือคุณจะได้เห็นถ้าถ้าได้ทำนะคุณจะได้เห็นเขาทำในสิ่งที่
อืม
คุณคิดไม่ถึง
ไม่งั้นเอาขอพูดซิงเกิลแรกกับน้องไบร์ทเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
โอ้น่ารักมากครับไบร์ทไบร์ทไบร์ทกับทางต้นสังกัดก็ช่วยช่วยอย่างมากเลยพอรู้ว่าเราเราเริ่มต้นกันทีเนี้ย
ค่ะ
ทีเนี้ยก็ไบร์ทเขาไบร์ทเขาก็เข้ามาเข้ามาให้กำลังใจเมื่อวานไบร์ทเขาก็ส่งข้อความมาเมื่อกี้ก็ส่ง ข้อความมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วย ลงโปรโมทช่วยอะไรอย่างเงี้ยตลอดครับซึ่งปกติแล้วเขาไม่เขาไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าไบร์ทเขาก็
ค่ะ
ให้กำลังใจเราตลอดครับ
นอกจากเพลงนี้จะมีเพลงอื่นกับเขาอีกไหมครับเพราะว่าเขาก็เออเป็นคนชอบร้องเพลง
อยากชวนจริงๆอ่ะ <laughs> ชอบชอบร้องเพลงแล้วก็เก่งมากด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆจริงๆคุยโปรเจกต์เล่นๆกับเพื่อนเขาไว้คือคุณกั๊บกับคุณก้อน
โอ
ก๊อฟ้กั๊บก้อนไกด์วงสี่กอ
สี่ก้อน
ครับผม
อันนี้บอยแบนด์หรือว่าฮิปฮอปครับ
น่าน่าจะน่าจะเป็นบอยแบนด์บอยแบนด์ตลาดล่างเลยครับผมน่าจะทำแบบว่าไทยบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ก๊อฟถึงเพลงของค่ายเก่าเราสามารถเอามาร้องได้ไหมคะเพราะเราก็เหมือนเขียนเองแต่งเอง
อ๋อรักรักกันดีฮะที่สำคัญคือคือพี่เขาไม่เคยเขาไม่เคยเขาไม่เคยห่วงอะไรเราเลยคือพี่เขาสบายมากครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆทุกวันนี้หรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้เขาก็ยังแบบให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะ
ฉะนั้นเคลียร์เรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆเรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับเราเราเองก็เอาไปเล่นได้ครับ
อ่า
เห็นบนเวทีแซวกันว่าเรื่องทุนที่มาทำค่ายเนี้ยบอกต้องไปเอาที่พี่
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยครับ
เอา
จริงครับ
เรื่องจริงครับ
นึกว่าจะปฏิเสธว่าไม่ใช่
เรื่องจริงไม่มีเลยฮะเรื่องจริงฮะเพราะว่าโควิดก็
ค่ะ
อับจนไปเยอะนะฮะคืออยากจะทำค่ายแต่ครั้นี้มันก็คงไม่ใช่ไม่ใช่ราคาหลักหลักบาทสองบาทหรือแม้กระทั่งล้านเดียวยังคงไม่พอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ๊ะใครกำลังรวยอยู่นะ ก็คิดหานายทุนนี่คนไหนดีนะ ทางขณะเดียวกันเสียงก็กิ้ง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 เขาค่ะก็เสียงก็ดังมาก็คิดว่าเอ้ยคนนี้เหรอวะ
เออเออ ก็เรียกว่านายทุนตัวจริง
นายทุนตัวจริง
นายทุนแต่ว่าตอนคุยเขาคุยใน part ธุรกิจเขาค่อนข้างซีเรียสจริงจัง
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่อันนี้เขาจะเล่นนะฮะ
เขาไม่ได้แบบ
อ่า
ถ้าไม่งั้นถามว่ามันจะคืนทุนเมื่อไหร่ครับสำหรับเราใน เพราะใน part ของพี่เป็นนักธุรกิจ
ผมถามผมถามคุณซี
อันนี้ไม่ part ในศิลปินแล้วนักธุรกิจ
เอฟโอ และ ผมผมถามเอ็ม ดี หลุยดีกว่าฮะ
ก็พยายามเอาเอาแค่เอาแค่ว่าพยายามทำให้ค่ายไปได้โดยที่ไม่ขาดทุนก่อน
เพราะว่า
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็วางแผน เรื่องอื่นๆกันไว้ประมาณนึง
ค่ะ
อย่าเพิ่งถามอย่าอย่าเพิ่งถามเรื่องคืนทุนถามว่า
ตอบยากครับตอบยาก
เอ็ม วี ตัวหน้าจะแหกไหมดีกว่า
แหกทุกตัวเลยครับตอนนี้ถ่ายมาหลายตัวนี่แหกทุกตัวเลยครับ
แหกทุกตัวเลยตอนนี้ใช่แหกแหกทุกงบเลย
ก็คือเกินงบทุกตัว
ใช่
เกินงบทุกตัวแต่ตั้งใจทำทุกอย่างมันมีคุณภาพที่สุดแหละอ่า
ค่ะ
ตอนนี้เท่ากับทุนลงไปนี่ของของของธุรกิจนี้ห้าสิบล้านถึงหรือยังครับ
อะไรนะครับ
อ๋อยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงใจเย็นนะพี่
ยังไม่ถึง
ใจเย็นนะ
หนักหนักเกินหนักไปไม่ไหวครับ
ใจเย็นครับครับผม
อืม ได้
โอเคไหม
อ่ะให้พี่ฝากค่าย น้องใหม่ของเรา
อ่ะพี่พี่เชิญเลย
พี่หลุยครับ เอาพี่พี่ก่อนนะเออก็ ค่ายเราเป็นค่าย T-Pop นะครับ เห็นอย่างนี้เราเราไม่ได้ทำแต่
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปอย่างเดียวนะครับ จริง ๆ แล้วเรามีแนวดนตรีที่หลากหลาย ผมแง้มได้เลยว่าอนาคตก็คิดจะทำบอยแบนด์เช่นกัน หรืออนาคตก็คิดจะทำเพลงป๊อปหลาย
อ๋อ
ๆ แบบและแม้กระทั่งวงร็อก nu metal ซึ่งซึ่งเราก็อยากจะทำแต่ว่าถามว่าเป้าเป้าหมายเราอยู่ไหน คือเราเราทำเพลงให้คนไทย เราทำเพลงภาษาไทยนี่แหละครับ แต่ว่าเราพยายามที่จะเริ่มต้นก้าวแรกที่คุณภาพที่สุด พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่อตั้งความหวังว่าวันหนึ่ง วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราได้องค์ประกอบทุกอย่างพร้อมพร้อมกันแล้วเราเราอยากจะไปสู่สากลให้ได้
ครับก็ฝาก High Cloud ด้วยด้วยนะครับ
เขาถามนิดนึงคือจะไป go inter ยังไง
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
<laughs> ถามว่าตอนผมตอนเนี้ยผมเอาจริง ๆ แล้วอะผมคุยกับหลาย ๆ ค่ายด้วยกันนะขณะที่พอเริ่มต้นผมก็ไปปรึกษาพี่วุฒิโฟโนล็อกปรึกษาพี่กึ้ง
ค่ะ
ผมก็ไปปรึกษาคุณโอมค็อกเทลคือทุกคนก็ปรึกษาพี่ยงนาดาวอะไรเงี้ยเราก็เราก็
อืมพี่กรณ์
พี่กรณ์เวิร์กพอยต์คือทุกคนตอนนี้ทุกคนตื่นตัวกับคำว่า T-Pop แล้วผมก็คิดว่าทุกคนกำลังพยายามร่วมมือกันอยู่
ค่ะ อืม
ทุกคนกำลังพยายามยื่นมือช่วยขาดอะไรนะที่ผ่านมาผมก็เพิ่งคุยกับพี่วุฒิว่าผมอยากฝึกปอร์เช่แรปผมอยากฝึกเจเลอร์แรปผมก็ไปขอนาดาวกับปอร์เช่มาฝึกแรปเลย
อ๋อ
แล้วผมก็อยากพัฒนาคือช่วยกันพัฒนาศักยภาพคือถามว่าตอนนี้เราจะไปได้ยังไงผมผมว่าจริง ๆ แล้วองค์ประกอบการสู่สากลมันยากมาก เพราะว่าทั้งถ้าเทียบกับเกาหลีแล้วเรื่องวินัยเราสู้เขาไม่ได้เลย เรื่องเงินทุนเราสู้เขาไม่ได้เลย แต่ถ้าถ้าเราไม่เริ่มก้าวเราก็คงไม่ถึง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผิดถูกไม่รู้ ขอก้าวไปถ้าล้มเราก็จะช่วยกันประคองขึ้นมาครับ
อ่ะถ้าอย่างพิมรี่พายนี่เราสามารถไปอินเตอร์ได้ไหมครับในพวกแบบว่า
ไปได้ครับ
ตอนโซนยุโรปโซนอเมริกา
ไปได้ครับสำหรับผมผมเห็นเห็นมากนะคุณคุณหลุย
ไปได้ ใช่คือจริงๆแล้วเหมือนอ่าเราอาจจะติดแค่เรื่องของกำแพงภาษาอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเอออย่างหลายๆประเทศเขาก็ผ่านกำแพงภาษาไปได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เอ่อ
อ่า
music industry เราแข็งแรงมากกว่าเออถึงจะไปได้อะไรเงี้ย
อันนี้คือมองไว้แบบระดับ ยุโรปเลยป่ะคะหรือว่า
ก็อย่างที่พิมพ์บอกครับว่าไม่ได้คาดหวังแต่ว่าเราก็ก็ก็ลุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมโอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะครับ
ขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับพี่ๆคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครัับ
บครับ